อีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนา ในวันนี้นะ ผมจะพาท่านไปเดินเที่ยว
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ช่องอีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนา สิพาพี่พน้องนะจ๊ะมาลองกด หาค่ายทรูเบิ่งเด้อจ้าหนึ่งสองสี่สอง เห็นคนเว้าหลายคนแล้วว่า กดหนึ่งสองสี่สองติดต่อเจ้าหน้าที่ทรูยากแฮงแฮงโทรไปเป็นสิบห้านาทียี่สิบนาทีก็เว้าวกไปวนมาบ่มีให้กดถามเจ้าหน้าที่จักเทื่อมื้อนี้ก็สิมาลองโทรเบิ่งจ้ะ กดหนึ่งสองสี่สองโทรออก มาลองสูตรนี้นำกันเด้อพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใดว่าสิติดต่อเจ้าหน้าที่ได้บ่
For other language, press nine.
ลองเบิ่งข้อยก็เคยโทรคือกันสิบสองนาทีก็ยังบ่ได้คุยกับเจ้าหน้าที่
ลูกค้าที่สนใจ iPhone สิบห้า ต้องการรับ เอส เอ็ม เอส ลิงก์สั่งจองหรือตรวจสอบรุ่น
มาลองสูตรนี้เบิ่งจ้ะ
สี ราคาเครื่องพร้อมแพ็กเกจ กด ห้า หรือทำรายการอื่นรอสักครู่ค่ะ ติดต่อมือถือ truemove H กด หนึ่ง อินเทอร์เน็ตบ้าน โทรศัพท์บ้าน กด สอง ทีวี True Vision สมัคร True Premier Football เอช ดี กด สาม แอป True You กล่อง True ไอ ดี แอป True ไอ ดี True Living Tech อุปกรณ์ ไอ โอ ที กด สี่ ฟังซ้ำ กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
กดหนึ่งเด้อจ้ะ
เมนูหลักลูกค้ารายเดือน เปลี่ยนโปรซื้อแพ็กเน็ตขายดี ซื้อแพ็คใช้งานต่างประเทศ กด หนึ่ง เช็คยอด เช็คโปรและการใช้งานอื่นๆ กด สอง ปัญหาอินเทอร์เน็ต กด สาม ขอเปิดสัญญาณชั่วคราว หรือระงับสัญญาณ กด สี่ ยกเลิก เอส เอ็ม เอส ขอใบแจ้ง ย้ายค่าย และบริการอื่นๆ กด ห้า อีกช่องทางในการทำรายการได้เองง่ายๆ ไม่ต้องรอสายพนักงาน ไม่ว่าจะเปลี่ยนโปร ซื้อแพ็ค เช็คยอด และสอบถามข้อมูลบริการ truemove H ที่ดอกจัน หนึ่งสองสี่สอง โทรฟรี ปรึกษาข้อมูลเพิ่มเติม กด ศูนย์
กดศูนย์เลยเด้อจ้ะ
เลือกเรื่องที่คุณต้องการติดต่อพนักงานค่ะ เช็คยอดค่าโทร กด หนึ่ง เปลี่ยนโปรซื้อแพ็คเสริม กด สอง แจ้งปัญหาการใช้งาน กด สาม บริการหลังการขายอื่นๆ กด สี่ ฟังซ้ำ กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
กดสามเลยเด้อจ้ะสิได้คุยกับเจ้าหน้าที่เร็วๆ
กลับสู่เมนูหลักกดเก้า มือถือทรูที่ขอรับบริการคือ ศูนย์ แปด เรากำลังโอนสายไปยังเจ้าหน้าที่นะคะ สายสนทนาของคุณอาจจะได้รับการบันทึกเพื่อนำไปพัฒนาการให้บริการให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ คุณสา
แค่นี้ก็ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ทรูแล้วเด้อจ้าพี่น้องเฮ็ดตามขั้นตอนนี้เลย สิได้คุยกับเจ้าหน้าที่เร็วแรงบ่ฮอดห้านาทีซ้ำ สุดท้ายนี้ก็ฝากช่อง อีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนานำเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเลยจ้า ขอบคุณหลาย ๆ จ้า สวัสดีค่ะ